สวัสดีครับ มาอยู่กันตอนที่ <coughs> จอมยุทธ์ภูตถังซาน ภาคสองตอนที่สามสิบหก ข้าจะไม่ยอมแพ้ วีหาวรู้ตัวว่าหากวันนี้เขาเดินกลับหลัง เขาไม่อาจสู้หน้าตัวเองในอนาคตได้ ทุกคนจะเหยียบย่ำเขา ความเคารพ ความนับถือ ได้ถูกทำลายย่อยยับแน่ เขาเลือกที่จะสู้แม้ว่าจะกลัวแพ้ก็ตาม ข้าพร้อมแล้ว ถึงแม้จะแพ้ก็จะแพ้ในฐานะลูกผู้ชาย หวีหาวบ้าไปแล้วหรือไง จะสู้จริงเหรอ เขาไม่มีทางสู้หูหูเฟิงได้ไหวหรอก การเป็นหัวหน้าห้องมันสำคัญขนาดนั้นเลยหรือไง เขาแพ้แน่ หูเฟิงเก่งกว่าเห็นเห็น มีวงแหวนแค่สิบปีเองจะทำอะไรได้ ไอ้ทุกคนนึกว่าพระเอกมีวงแหวนสิบปีนะ ที่จริงมันเป็นล้านปี ตัวคนเดียว เขาไม่มีทางโจมตีได้แน่ แปลกอย่างที่บอกจริงๆด้วยเฉา อะไรล่ะนั่น วียาว ปีหนึ่งห้องหนึ่ง เจ้าฉีเฉิง ยังไงก็ไม่มีทางชนะได้หรอก ก็ไม่แน่หรอกนะ ชื่อเฉิง ปีหนึ่งห้องหนึ่ง เฉาจิงซวน ทุกคนน่ะ แพ้ทีมหวีหาวในการประลองนะ อะ จะตายแล้ว เจ้าถูกเขาจัดการโดยไม่ใช้ทักษะเลยด้วยซ้ำ เลิกล้อข้าเล่นสักทีเถอะ เป็นอะไรไหม อยากไปหาหมอหรือเปล่า เจ้านั่นแหละ มันบ้าจริงๆ ที่เขามีวงแหวนสิบปีน่ะ มันไม่ธรรมดาหรอกนะ ถ้าเจ้าไม่เชื่อล่ะก็ ลองดูด้วยตาสิ พวกเจ้ามาเพื่อการประลองกันเท่านั้น ห้ามทำร้ายอีกฝ่าย อย่างรุนแรงเด็ดขาด กลับเข้ามุม จะเริ่มแล้ว ข้าว่าทีเดียวก็จอดแล้วล่ะ การประลอง วียาว ข้าเชื่อในตัวใจเจ้า ข้าเชื่อใน ข้าเชื่อวียาว ข้าเชื่อในตัวเจ้านะ เจ้าแพ้แน่ เริ่มได้ ข้าจะไม่ดูถูกคู่ต่อสู้ จะใช้พลังป้องกันการโจมตีพลังจิตไว้ และการต่อสู้ระยะประชิดก็จัดการเจ้าได้ง่ายๆ เกือบทุกคนคิดว่าเขาจะแพ้งั้นเหรอ หลับตายอมแพ้แล้วเหรอ จะไวไปไหม เราแสดงให้แสดงให้เราเห็นสิ พลังของหูเฟิงบดขยี้เจ้าแน่ พลังนั้นมันต่างชั้นกันเกินไป เขาชนะได้จริงอะ ไม่ได้หลอกข้าแน่นะเฉา อย่า บุ่มบั่ม เขามองการเคลื่อนไหวของข้าออกมาอยู่ในจุดตายในชั่ว พริบตา เขามีพลังในการสอดแนม พระเอกก็ถีบก้นนะครับ ว้าว เขาถีบก้นข้า เจ็บนะ เจ้าบ้านี่มันขายหน้าจริงๆ ตามมาฮันเหรอ โดนนี่ซะ ไม่นะ ก็ถูกพระเอกใส่พลังเข้ากลางหลังนะครับ สถานการณ์แบบนี้มัน ไม่ว่าจะพลังโจมตีหรือป้องกัน ข้าก็เหนือกว่า ไม่ใช่แค่เลือกสู้ระยะประชิดเท่านั้น แต่ยังเหนือกว่าข้าอีกเหรอ มันเป็นไปได้ยังไง ข้าว่าแล้วเจ้าหนูนี่มีความสามารถ จริงอะ เขาใช้การต่อสู้ระยะประชิด เกิดอะไรขึ้น หูเฟิงแพ้ในการต่อสู้ระยะประชิดเนี่ยนะ เยี่ยมไปเลยวีฮาว หูเฟิงประมาทเอง ไม่อยากจะเชื่อ หัววีฮาว หน้าขายหน้า จริงๆไม่มีใครเคยสัมผัสก้นข้ามาก่อน นี่มันน่าขายหน้าเกินไปแล้ว ไอ้เวรเอ้ย ข้าจะฆ่าเจ้า หูเฟิงใช้ทักษะนางเอาจริงแล้ว ไอ้เด็กนี่มันบ้าหรือเปล่า ไม่ต้องใช้สามทักษะ ข้าก็เอาอยู่แล้ว ไม่ไหว พลังของหูเฟิงเกินมือวีหาว ร้อนมาก ขนาดใช้สปิริตสอดแนมยังหลบความร้อนไม่ได้เลย ข้าจะยอมแพ้ไม่ได้ ต้องโจมตี ข้าต้องหาช่องโหว่เพื่อสวนกลับ เอ๊ะ อะไรนะ กับวงของหูเฟิงมัน หัวหวียาว ข้าไม่เห็นอะไรเลยนะ ไอ้บ้าเอ้ย ข้าจะฆ่าเจ้า ตายซะ แย่แล้ว ข้าต้องหยุดการประลอง หวียาว โซจอก โอ้ ท่านั้นที่ใช้ ที่เคยใช้จัดการข้า เขาโจมตีได้ถูกเวลามาก เขารอเวลานี้อยู่ หายไปซะ ไปก็ล้มลงไปเลยนะครับ อะ เจ็บชะมัด อยากกับหัวจะแตกเป็นเสียงๆ ผู้ชนะถูกตัดสินแล้ว หูเฟิงเองก็ดูไม่ค่อยดี จบแล้ว หวีหาวแพ้แล้ว คอยดูให้ดีเถอะหัวหวีหาวตราบใดที่เจ้ายังอยู่ในห้องข้าจะหาเรื่องเจ้าทุกวันเลย ข้าจะให้เจ้าโดนไล่ออกไปให้ได้ เชอะ เดี๋ยวก่อน อะไรนะ รับการโจมตีข้าเข้าไปแล้ว ดวงตานั่น น่ากลัว ข้ายังแพ้ไม่ได้ ไปต่อตอนที่สามสิบเจ็ดเลยนะ การตื่นขึ้นของพลังสีเทา ทำไม ทำกับข้าแบบนี้ แสงนั่น เล็งมาที่ข้าทำไม ข้าทำอะไรผิด ทำไมถึงทำร้ายข้าอยู่แบบนี้ ข้าไม่อยากสูญเสียไปมากกว่านี้ เกลียด แก้แค้น ข้าอยากแก้แค้น ไม่ว่ายังไงก็ตาม ตายซะ จงยอมแพ้ต่อทุกสิ่งทุกอย่าง แหลกไปซะ ตายซะ อย่าให้ความแค้นบดบังตาของเจ้า หวียาว ดวงตานั่นมัน เจ้าต้องใจเย็นไว้นะ เกิดอะไรขึ้นกับหวียาว เขาคิดจะตายหรือไง ทำไม สีตาของเขาเปลี่ยนไปล่ะ หรือจะเป็นการวิวัฒนาการ ดวงตาของเขาเปลี่ยนไป ดวงตาเป็นสีเทาไร้ชีวิตชีวา นี่ใช่หวีหาวจริง น่ากลัว ดวงตาเขา บ้าคลั่งไปแล้ว แย่แล้ว ทำไมข้ากลับมาที่นี่ล่ะ ร่างกายของเจ้าถูกควบคุมนะสิ มันถูกครอบงำโดยไอ้ลูกบอลสีเทาบ้าๆนั่น พี่เพ้อฝันสีเทานี่มันอะไร ไม่ต้องไปกลัวนะ ข้าอยู่ที่นี่เพื่อช่วยเจ้า หายไปซะ เปลืองแรงเปล่าๆน่าเจ้าหนอนน้อยเอ๋ย เรียกใครหนอนน้อยฟะ ข้าคือพี่เพ้อฝันเว้ย ดูให้ดีล่ะ เจ้าหนู เจ้าต้องใช้พลัง แบบนี้ เสียงเขาเหมือนคนแก่ๆที่ฉลาด นี่คือบอลสีเทาภายในจิตใจของข้าเหรอ น่ากลัวมาก ข้าขยับไม่ได้ ทำไมสีเทามันได้ถึงน่ากลัวขนาดนี้ นั่นมันความตาย ความตายกำลังมองมาที่ข้า ข้ากำลังจะตายฮั่นเหรอ โซช็อก พลังเท่ากัน ท่าเดียวกัน ทำได้ถึงขนาดนี้เลยหรือ ทำไมตาแก่นี่ถึงทรงพลังจังล่ะ เจ้าต้องใช้โซช็อกเหมือนเส้นผม การเคลื่อนไหวต้องเงียบเชียบราวกับอสรพิษเฝ้ารอเหยื่อ พุ่งพลังไปที่จุดจุดเดียว จัดการเหยื่อของเจ้าซะ ย่า อูเฟิงก็ล้มลงไปแล้วนะ <sighs> โชคดีที่แค่หมดสติไป วียาวทำได้ยังไงนะ การประลองครั้งนี้วียาวชนะ หรือว่า จะเป็นการตื่นขั้นที่สอง ต้องใช่แน่ๆ แค่สีตาเปลี่ยนไป ทำไมถึงเอาชนะอูเฟิงที่เก่งแข็งแกร่งกว่าได้ ข้าไปบอกพวกผู้อาวุโสเหลา วียาวน้อย ทำได้ดีมาก ข้าชนะแล้ว วียาวได้รับความเสียหายมากกว่าอูเฟิง พาไปห้องพยาบาลเร็วเข้า เขาบาดเจ็บสาหัส เขาเริ่มหายใจติดขัดแล้ว เขาฝืนตัวเองไปจนลับตานักเรียนคนอื่น ตาแก่ เจ้าเป็นใครคิดจะไฟเหรอ รู้ไหมว่าข้าน่ะอสูรล้านปีเชียวนะ เอ๊ะ เจ้าก็แค่หนอน ข้าจะทำให้เจ้ากลายเป็นปุ๋ยเมื่อไหร่ก็ได้ ข้ากลับมาที่นี่อีกแล้ว ข้ารู้นะว่าเจ้าน่ะมีพลังแค่เสี้ยวเดียว เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไม่เลวนี่ ตอนนี้ข้ามีพลังแค่นิดเล็กน้อยเท่านั้น แต่ก็พอจะจัดการเจ้าได้ล่ะนะ สบายใจได้เจ้าหนู ข้าไม่ได้มาทำร้าย ข้ามาที่นี่เพราะโลกนี้ได้เพราะพระเจ้าองค์กรนะ แต่ข้าถูกดูดเข้าไปในจิตใจ ตอนที่เจ้ารวมร่างกับเจ้าหนอน น่าเสียดายที่ข้าไม่สามารถออกไปได้ ข้าไม่ได้มาจากโลกนี้ ความทรงจำของข้าถูกทำลายต้องใช้เวลาในการฟื้นฟูสักหน่อย ข้าจำได้ แค่ข้าตาย แต่ด้วยพลังมหาศาล ข้าทำให้ข้าถูกดูดเข้ามาในอีกมิติหนึ่ง นั่นคือสาเหตุที่ข้ามายังโลกนี้ แต่ตอนนี้ ตอนแต่ตอนที่เจ้าโกรธข้ากลับรู้สึกคุ้นเคย ข้าเลยถูกปลุกขึ้นจากการหลับไหล ไม่รู้ข้าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหรอกนะ แต่ไม่ว่ายังไง อย่าให้ความแค้นบดบดบังตาของเจ้า เพราะเจ้าจะไม่สามารถนำสิ่งใดกลับมาได้ และต้องเสียใจไปตลอดชีวิต ท่านอย่าบอกว่าให้ข้ายอมทิ้งความแค้นไปเหรอ เจ้าสามารถแก้แค้นได้ แต่อย่าเอาคนบริสุทธิ์มาเกี่ยวข้อง เฮ้ยตาแก วีอาเป็นโฮสต์ของข้านะ เขาไม่จำเป็นต้องให้เจ้ามาสอนหรอก ถึงข้าจะแก่ก็ดีกว่านอนแล้ววะ หัววียาว เจ้าหมกมุ่นกับความแค้นเกินไป ไว้ข้าฟื้นฟูแล้วข้าจะช่วยเจ้าเอง หืม ดูเหมือนข้าจะลืมอะไรไปหรือเปล่านะ ฮ่าฮ่าฮ่าจงชูมือขึ้น แล้วมีชีวิตอยู่ต่อไป บังอาจมาดูถูกข้านะ ข้าจะสับให้เป็นชิ้นๆเลย พี่เวอร์ฝัน ท่านคิดว่าข้าต้องฝึกอีกกี่ปีถึงไประดับของเขาได้นะ ข้าขอคิดแป๊บนะ สามพันปี แต่แค่นั้นไปถึงระดับที่ข้ายังคิดไม่ถึงเหมือนกัน สามพันปี พระเจ้าช่วย กล้าเหมือนข้าได้ไง ถ้าวิญญาณเขาไม่ถูกทำลาย เขาจะไปถึงระดับใดกันเนี่ย ข้าเองก็นึกภาพไม่ออก ข้าคิดว่าเขามาดีนะครับพี่เพ้อฝัน เราน่าจะอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขได้ ตราบใดที่เขาไม่มารังแกข้าล่ะนะ เอ๊ะ นี่มันเตียงวางตรงนี่นะ เขาอยู่ข้างๆข้าตอนที่ข้าหมดสติไปสินะ วางตรง ก็จบกันไปแล้วนะครับ